อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ วันนี้ก็ มาเล่นสปิ๋วเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะเล่นเป็นสปิ๋วทุ่นลอยเลยนะครับ ทุ่นลอยเลยทุ่นที่เราทำเองนะครับ เวลามันกินก็ทุ่นจะจมนะครับ หรือไม่ก็ตั้งนะครับ อาจจะปล่อยให้ทุ่นมันนอนแบบนี้นะครับ ถ้า บางทีก็ ตั้งเราวัดนะครับ บางทีก็ทุ่นจมนะครับ เล่นเป็นสปิ๋วทุ่นลอยเลยนะครับ วันนี้ มาครับเดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันครับ มาครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไปครับ โอเค ตั้งแล้วครับ ตั้งเลยครับโอ้โห ไม่ติดครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ วิธีเล่นก็เหมือนเล่น ตกทุ่นธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะโยนได้ไกลหน่อยนะครับทุ่นเนี้ย แล้วก็ต้านกระแสน้ำได้ดีกว่านะครับ การปลาเล็กครับ โอ้โหไม่ใช่ปลาเล็กแล้วครับ โอ้โห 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 เนี่ยกระปลาใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหสวิงก็ไม่ได้พามาครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหได้ผลครับได้ผลครับสปิวทุ่นนอนในทุ่นลอยครับ โอ้โหอยากเข้าต่อนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสวิงก็ไม่ได้พามาครับ ต้องยกเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โหดูนะครับดูครับโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราสงสารปลา เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โอเคเนาะ อัลฮัมดุลิลละห์ ฮัมดุลิลละห์ โหกิน2 เม็ดเลยครับ อ๋อไม่กินเม็ดเดียวครับอันนี้มันเกี่ยวคาง สปิวทุ่นลอยได้ผลครับ มันตับโบร แค่ไม้ที่2นะครับ สนุกสนุกโอ้ สองขอครับสปิวทุ่นลอย ไม่ใช่ตรงนั้น ทำไมครับ ทำไม เอาไม่ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ เค ได้อยู่ได้อยู่ ฝูงไปแล้วเหรออย่าเพิ่งไปสิฝูง ไม่โดนครับโอ้โหไหลขนาดนี้ ไม่โดนได้ยังไง ใช่ตอนนั้นเลย เก็บเข้ามานิดหน่อยเอง นิด นิดนึง ใช่ โอ้โห ไม่เล็กแล้วครับ ไม่เล็กแล้วครับ แบบนี้ไม่เล็กแล้วครับ โอ้หลุด โอ้ หลุดครับ หลุดครับ ใช่ตอนนั้นก็ได้ ไม่ว่ากัน นี่ปลาครับอันนี้ปลาครับ โอ้โห โอ้โห เอาละครับ โอ้โห นี่ใหญ่หน่อยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่าเข้าโตอย่าเข้าโตอย่าเข้าโต โอ้อย่าเข้าโตอย่า โดนแล้วโดนโตแล้ว เรียบร้อย หลุดก็ช่าง อ๋อหลุดก็ช่าง โอ้ตัวใหญ่ซะด้วย ตัวใหญ่ซะด้วยครับ เดี๋ยวนิดเดียวซะด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาหน่อย ปุ๊บ ฮัมดุลิลละ สิ่งก็ไม่ได้ออกมาครับ โอ้โหได้ครับ ฮัมดุลิลละ แม่ยายต้องได้กินปลาส้ม แม่ยายต้องได้กินปลาส้มครับ อัลฮัมดุลิลละ นี่ครับ นี่ แม่ยายต้องได้กินปลาส้ม <laughs> มันเติบ ไม่เปิดหน้าลอกได้ยังไง เปิดอยู่แต่ว่ามันติดตรงนี้ มาเยีย มันติด stopper ตู้ กินอยู่ น่าจะเป็นปลาเล็กครับ ไม่ใช่ปลาเล็กแล้ว โอ้โหกินแบบนี้โอ้ย โอ้โห เราได้คอเราได้อีกหนึ่งทุ่นนะครับ รู้ไหม เวลาทุ่นมันตั้งนิ่งๆนะครับ แสดงว่าปลามันอมอยู่ อมเหยื่ออยู่ครับโอเค เห็นไหมครับ ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ สี่ เริ่มลมเริ่มสงบแล้วครับ สนุกแล้วทีเนี้ย ก็ปลากินนะ ตรงนั้นก็ได้ ปลากินอยู่แล้ว ปลาเล็กปลาเล็ก ติดครับ สายเดินอยู่ครับ โอ้โหไปกับทุ่นเลยทุ่นเรา โอ้โหจบแล้วงานนี้ ทำไงดีอ่ะ โอ้เสียดาย จบแล้วงานนี้ทุนเราไปแล้ว ทุ่นดีที่สุดด้วยทั้งทุ่นนี้โอ้เสียดายเว้ย จบครับ จบครับทริปนี้ จบครับ โอเค ได้แล้วครับ2 แต้ม พอได้อยู่ครับพอได้เล่นนะครับ ปลาเข้า เย็นๆเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ปลาเข้าเย็นๆ ไม่น่าล่ะ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเราตก ทั้งวันไม่ได้เพราะว่าเรากลับประมาณ 4 โมงเย็น ปลาเริ่มกินประมาณ 4 โมงครึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่ครับ มันตับโปร